สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับเต็นท์ Ae Autocar นะครับผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อวินนะครับเป็นผู้จัดการร้านสาขาพันทองบ้านเก่านะครับผมวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีกับของลูกค้าเนาะ
ครับผม
อ่ามารับรถเก้าโมงเก้านาทีนะครับลูกค้าที่แรกบอกผมมารับรถแปดโมงผมมาตั้งแต่หกโมงกว่าเลยเออหลอกกันได้นะครับผมอ่าวันนี้ลูกค้าก็มารับรถนะครับเจ้า
<laughs> ครับผมครับ
Isuzu D-Max ตัว หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัวนี้เป็นรถซิ่งนะครับเป็นสีแดงแก้วนะครับสวยๆเลยแล้วก็จัดทรงลงล้อห้องเครื่องโล่งๆเลยลูกค้าถูกใจชอบไหมครับลูกค้า แล้วสัมภาษณ์นิดนึงลูกค้าใช้เงินออกรถคันนี้เท่าไหร่ครับ
หกบาทครับผม
หกบาทนะครับผมลูกค้าใช้เงินออกรถแค่หกบาทอ่าเอกสารยุ่งยากไหมครับ
หกบาทเองครับ ออกง่ายไม่ยากครับผม
มองกล้องเลยครับลูกค้า
ครับ
ใช้เอกสารอะไรบ้างครับผม
ก็ ยังไงล่ะก็ไม่ยากครับมีแต่บัตรประชาชนใบเดียวครับ
บัตรประชาชน บัตรประชาชนใบเดียวนะครับมาออกได้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามปีครับผม
อายุยี่สิบสามออกรถได้นะครับเป็นเจ้าของแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับร้าน
ครับผม ครับ
Ae Autocar นะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้เดี๋ยวเรามารับรถกันเนาะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเรา bye bye ไปก่อนนะครับผม
บ๊ายบายครับผมสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ